รถไฟขบวนสีเขียวมีความยาว 16 เมตร ในเวลา 1 วินาที รถไฟขบวนนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ 6 เมตร ถ้ารถไฟขบวนสีเขียวต้องแล่นข้ามสะพานที่มีความยาว 50 เมตร โดยใช้ความเร็วคงที่แบบนี้ตลอด อยากทราบว่าจะต้องใช้เวลากี่วินาที รถไฟขบวนสีเขียว จึงจะแล่นข้ามพ้นสะพานนี้ได้พอดี โอเค โจทย์ข้อนี้มีการข้ามสะพานนะครับ รถไฟเนี่ยมีการข้ามสะพานนะครับ โดยรถไฟใช้ความเร็ว 1 วินาทีเนี่ยจะแล่นได้ 6 เมตรนะครับเดี๋ยวเราไฮไลท์ตรงนี้ไว้นิดนึง 1 วินาทีรถไฟแล่นได้ 6 เมตรนะครับ 1 วินาทีแล่นได้ 6 เมตร คราวนี้การแล่นข้ามพ้นสะพานนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอวาดให้นักเรียนดูนิดนึง อันนี้คือรถไฟนะครับ รถไฟสมมตินี้เป็นรถไฟยาว 16 เมตรนะครับ 16 เมตร และอันนี้คือสะพานนะครับ นี่คือสะพาน นี่คือสะพาน สะพานนะครับ อันนี้สะพาน สะพานนี่ยาวเท่าไหร่ครับสะพานยาว 50 เมตรนะครับ อันนี้สะพานยาว 50 เมตร การที่เขาจะแล่นข้ามพ้นสะพานนะครับ เนี่ยจึงจะแล่นนะครับ ข้ามพ้นสะพานได้พอดี หมายความว่ารถนะครับ จะต้องเดินทางฟืบปุ๊บหยุดแค่นี้จริงไหม ไม่ใช่นะครับ คือต้องพ้นไปอีกนะครับ ต้องพ้นก็คือต้องเลยสะพานไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ พ้นไปขนาดไหน พ้นไปจนครบตัวรถครับ จนครบความยาวของรถ ก็คือพ้นไปอีก 16 เมตรนั่นเองนะครับ เนี่ยรถไฟนะครับ มาถึงสะพานยังไม่ข้าม แล้วก็รถไฟนะครับ เดินทางปุ๊บเดินทางไป 50 ละ แล้วก็ต้องเดินทางอีก 16 จึงจะข้ามพ้นพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาระยะ 2 อันนี้ครับมาบวกกัน จึงจะเป็นระยะที่รถไฟเดินทางทั้งหมด ซึ่งก็คือ 50 บวก 16 ก็เป็น 66 เมตรนะครับ โอเค อันนี้เราทำความเข้าใจก่อนว่ารถไฟจะต้องเดินทางระยะทางเท่าไหร่ จึงจะข้ามพ้นพอดี อันนี้สะพานทบทวนนะครับ นี้สะพาน รถไฟอยู่ตรงนี้ ต้องเดินทางเป็นระยะทาง 66 เมตร รถไฟจึงจะข้ามพ้นพอดี เห็นไหมครับ อันนี้รถไฟข้ามพ้นพอดีละนะครับ เดินทางเป็นระยะทาง 66 เมตร มีความยาวสะพาน 50 แล้วก็ความยาวตัวเองของรถอีก 16 รวมกันเป็น 66 เมตรนะครับ โอเค สิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือใช้หลักการเดิมของเราอีกแล้วนะครับ เขาถามหาอะไร อยากรู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถามหาเวลา เอาเวลาไว้ขวามือนะครับ เดี๋ยวคุณครูเพิ่มขนาดนิดนึง เอาเวลาไว้ขวามือนะครับ สิ่งที่เรารู้ก็คือระยะทางนะครับ ระยะทาง นะครับ ก็เอาไว้ฝั่งซ้ายมือ เรารู้ว่าระยะทาง 6 เมตรนะครับ ระยะทาง 6 เมตรเนี่ย รถไฟเนี่ยใช้เวลาเดินทาง 1 วินาที อันนี้คือความเร็วรถเนาะ 1 วินาทีนะครับ ก็คือนี่ครับ 1 วินาทีเคลื่อนที่ได้6นะครับ ในเวลา 1 วินาทีรถไฟขบวนนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ 6 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอามาเป็นตัวเทียบบรรทัดแรกของเรา ก็คือระยะทาง 6 เมตรนะครับ รถไฟใช้เวลา 1 วินาที แต่รถไฟจะต้องเดินทางตั้ง 66 เมตรนะครับ เพื่อที่จะข้ามพ้นสะพานเนาะ ก็ระยะทาง 66 เมตร เนี่ยบางคนเริ่มเห็นคำตอบแล้วเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคุณครูพาคิดแบบนี้ก็ได้นะ จริงๆแล้วถ้าเรามองนะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง ขยับ โอ้ยเดี๋ยวนะ ขอขยับให้มากลางๆหน่อย ชึบโอเค มาตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตแบบนี้ครับ จาก 6 เมตรจะกลายเป็น 66 เมตรเนี่ย ต้องคูณอะไรครับ คูณ 11 ถูกไหม 6 คูณ 11 ได้ 66 จากตรงนี้มาตรงนี้ก็ต้องคูณ 11 เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจาก 6 คูณ 11 ได้ 66 จาก 1 คูณ 11 ก็ได้เป็น 11 คูณ 1 ได้ 11 เนาะ คำตอบก็เป็น 11 วินาที ตอบแบบนี้เลยก็ได้ครับ อุ้ย <laughs> จะเขียนวิธีทำวินาทีนะครับ ก็คำตอบก็คือใช้เวลาเดินทาง 11 วินาทีนั่นเองนะครับ สามารถเทียบแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือจริงๆก็ที่มาที่ไปมันเหมือนกันครับ ก็คือ การที่เราได้ 11 มาเนี่ย การคำนวณก็คือเราเอา 66 วิ่งขึ้นไปคูณ 1 แล้วก็หาร 6 นั่นแหละครับ แล้วก็ตัดเลขเนาะ 6 1 6 6 1 6 6 1 6 ได้ 11 คูณ 1 ก็ได้ 11 นะครับ ได้เท่ากันอยู่ดีเนาะ อันนี้เขียนให้เห็นที่มา ที่ไปว่าสามารถมองในมุมแบบนี้ได้ด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสรุปได้แล้วก็คือจึงจะแล่นข้ามพ้นสะพานพอดีนะครับ ต้องใช้ นะครับเวลานะครับ รถไฟคันนี้นะต้องใช้เวลา 11 นะครับ วินาที จึงจะแล่นข้ามพ้นสะพานได้พอดีนะครับ 11 วินาที โอเค เรียบร้อยนะครับ หวังว่านักเรียนน่าจะได้ไอเดียในการทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระยะทางเวลามากขึ้นนะครับ ถ้ากรณีที่ต้องข้ามพ้นสะพานนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ